ปูนไม่แน่น เทปูนต้องให้แน่นๆนะครับ
ของเขาก็ต้องเฮ็ดซ้ำนี่เด็กก่อน
ถ้าไม่แน่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ต้องมาขุดตาม
แต่ของเขามันปิดไม้ มันบ่คือเป็นอันนี้
เนี่ยหนูคืนเดียวครับ
ขีดไหม
คืนเดียวขุดยาวเลยครับ
หางมันเนี่ย โอ้ยขีดเองก็ออกมาได้ดอก อ่ะเถอะหนูเนี่ยนี่มันบ่แล่น
ยังไงเห็นหางไหมเอาคีบหางเลยหางมันน่ะ
นั่นน่ะหาง
หางมันน่ะคีบเลย
บ่ ก็หูอยู่หาออกอีก หนูเนี่ยนี่มันบ่หนี
มั่นใจว่าไม่หนี
เอาอีหลี ดีแต่มันบ่หนีมา
เอาหาง
ออกได้นะ
เนี่ยโอ่งเลย
เอานั้นมาก็ได้
อะไร
ไอ้ตะแกรงมันน่ะ โป่งมัน
ปูนเก่า ว่าปูนไม่แน่นนะครับหนูจะขุดออกได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจ เทใหม่ดีกว่า เทใหม่เอาให้แน่นๆเดี๋ยวผมจะพามาดูพื้นบ่อใหม่ฮะที่เทไว้นะครับ อันนี้คือพื้นบ่อที่เทใหม่แล้วนะครับพื้นบ่อเก่านี่จะไม่ใช่อย่างนี้นะครับมันจะเป็นพื้นแบบนี้เลยนี่ แบบพื้น คือมันเป็นพื้นเก่าที่เทไว้ตั้งนานแล้วนะฮะผมก็เอา บล็อกมาก่อขึ้นมาเลยแล้วโดยที่ไม่ได้เทพื้นใหม่แล้วปรากฏว่ามันก็เป็นอย่าง ตอนต้นคลิปนั่นแหละครับคือหนูมันขุดออกไปครับ เราก็ว่าพื้นมันแน่นอยู่นะแต่ว่ามันขุดออกได้นะครับเนี่ยมันค่อยๆกัดเนี่ยพวกเม็ดทรายกัดเม็ดหินทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ขุดได้นะคืนเดียวนะครับไปเลยครับ อย่าชะล่าใจนะเพราะฉะนั้น เทใหม่อะดีที่สุดนะครับ เทใหม่ให้แน่นๆไปเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากนะเวลามันขุดหนีนะครับ แล้วปกติผมจะเจาะเห็นที่ผม ตรงด้านข้างนะครับผมจะเจาะเป็นรูสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาบล็อกอัดไว้นะครับ เวลาทำความสะอาดมันจะได้ง่ายแต่ทีนี้ปรากฏว่าหนูมันกัดบล็อกเล่นครับกัดแล้วก็วิ่งทะลุหากันครับ ก็ต้องมาคอยจับแยกตัวผู้ตัวเมียใหม่วุ่นวายครับก็เลยตัดสินใจไหนๆจะเทพื้นใหม่แล้วก็เลย อุดไปเลยครับอุดรูไปเลยครับ จะได้ดูแลง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเทพื้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงหนูนะครับก็แนะนำถ้ามีพื้นเก่าอยู่แล้วยังไงก็แนะนำให้เทพื้นใหม่เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับจะได้ไม่ต้องมามีปัญหานะครับเวลาหนูขุดออกนี่อันนี้คือบล็อกที่ หนูมันกัดนะครับหนูมันกัดเล่นนะครับ รอยหนูมันกัดนะครับผมเลยเอาออกมานะครับ อย่าชะล่าใจนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงหนูเรื่องพื้นบ่อก็เทให้หนาๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหนู ขุดหนีออกเหมือนผมนะครับครับสวัสดีครับ